คือว่าปกติอีทไทยเนี่ยเขามีร้านมากมายอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เขาก็มีแบบเหมือน part ของตลาดน้ำแล้วก็อาหารจากสี่ภาคด้วยครับ ก็ยอดเยี่ยมไปเลย
ครับปกติเราเป็นแฟนอีทไทยอยู่แล้วแบบอะไร
ผมว่าอีทไทยเนี่ยเขานำความสะดวกมาให้พวกเรานะ เพราะว่าเหมือนแบบร้านอร่อยๆเนี่ยปกติเขาจะกระจายตัวกันอยู่ตามจุดต่างๆใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็มารวมที่เดียวกันก็ง่ายดี
มาที่เดียวเรียกว่าได้กินทุกภาค
จบเลยครบทุกภาคไปเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มาเดินงานวันนี้แบบครบสี่ภาคแบบเดินแล้วเป็นไงบ้างมีอะไรแบบน่ากินอะไรบ้าง
หมดไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้สั่งของกลับบ้านครบสี่ภาคเลยล่ะครับ ก็ซื้อไปฝากที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับฝากเชิญชวนมา นี่เลยครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะมีถึงวันที่ 23 เนาะใช่ไหม
เก่งมาก
23 เมษายนนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกช่วงสงกรานต์หรือวันไหนก็ตามแวะเวียนผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ ที่อีทไทยชั้น LG นะ
ครับ
ใช่คือพอถึงชั้น G คุณอย่าตกใจว่าไม่เห็นนะ
อ่ะ
ต้องลง
คุณต้องมา
ลงมา
มา
LG
ก่อน
อร่อยมาก
เออคุณต้องลงมาหน่อยนึงแล้วจะเจอความตื่นเต้นข้างล่างนี้ครับอีทไทยนะครับ
เออ
ว่าทำปกติเราก็เป็นสายแบบทำอาหารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ส่วนมากแม่ทำครับ เพราะว่าผมทำเองเนี่ยมันจะช้าหน่อย แล้วแม่ทำอร่อยกว่าผมอยู่แล้วครับ
มีคอนเทนต์อะไรทำกับข้าวกับแม่บ้างไหมคะ
มีไม่เยอะครับ เพราะว่าเราแม่ทำเนี่ยแม่จะชอบไล่ผมไปข้างนอก เพราะว่าเกะกะเขาครับ
เป็นลูกมือให้ทานใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ให้เขาทำดีกว่า เราก็รอชิมครับ
เราเป็นสายชิม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ว่าถามเหมือน
ครับ
ไปทีมญี่ปุ่นมาปะคะ
อันไหนก่อนดีนะครับ
อ่ะดูเสร็จก่อนอ่ะ
โอเคครับ
ความรักเป็นยังไงบ้าง
ความรักเป็นอย่างเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลย
รอบอะไรใดๆกัน
มันก็ปีละครั้งครับก็จะครบรอบใช่ครับ นี่ก็ใกล้ละอีกแป๊บหนึ่งครับ
กดดันไหมกดดันไหมใกล้แล้วกดดันไหม
ก็ ไม่กดดันเลยครับ มันก็เวลามันต้องเดินไปอยู่แล้ว เราก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับ
เออ
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยครับราบรื่น
ปกติเวลาวันครบรอบเรามีความพิเศษอะไรบ้างวันเราคู่เรา
ไม่มีนะ ไม่มีก็อาจจะเป็นอาหารสักมื้อหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าเหมือนเราแบบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับทุกๆวันเหมือนกันเลยนะคะ
ปกติแฟนคุณ
ไม่อยู่
อ๋อโอเคโอเค คือ
ไม่ส่งตังค์มาให้เราด้วย
ผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละเพราะว่ามันเรารู้จักกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ให้มันปกติไว้ดีกว่า อาจจะมีอาหารมื้ออร่อยๆสักมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือกำลังจะเข้าเลข8ใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกไป
เรียกว่าจะผ่านผลเลข7ไปได้อย่างสวยงาม
ครับ ประมาณ
อย่างเจ็ดในปี7บางคนเขาจะบอกว่ามีอาถรรพ์อะไรเงี้ยของเราที่ผ่านมาในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่บอล
มีไหมโดนไหมมีแบบว่า
ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปกติดีครับราบรื่นครับ
ไม่มีอะไรสะดุดเลย
ไม่มีเลยครับก็มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ตามปกตินะครับ ใช่ ใช่ครับ มันก็น่าจะเริ่มปรับได้แล้วว่าเฮ้ยมันคบกันประมาณนี้แหละประมาณนี้ครับ
ไปอีกค่ะทริปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น มาแค่ปะ
อ๋อ ไปพาที่บ้านไปเที่ยวครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อนครับใช่
ทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นแบบ slow life เลยเพราะว่าผู้ใหญ่เยอะ
อ๋อ
ก็คือต้อง
ดูแล
เดินกันไม่ต้องเร็วมากเข้าห้องน้ำบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย
แวะตลอดค่ะ
แวะ แวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆจะได้ไม่ต้องรีบร้อนครับใช่ครับเพราะว่ามันไม่ได้พาที่บ้านไปไหนมา2-3 ปีแล้วครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราที่แบบว่าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไป
ใช่ครับก็ให้เวลากับเขาบ้างนะครับ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่น
ง่ายดี เดินทางน้อยเพราะว่าเหมือนคุณพ่อเนี่ยเขาก็ไม่ชอบนั่งเครื่องบินไกลๆแล้วเพราะว่าเข่าเจ็บอะไรเงี้ยครับก็เอาแบบเดินทางประมาณนี้เที่ยวง่ายๆเมืองที่เราพอเคยไปบ้างจะได้แนะนำได้อะไรเงี้ยครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นตากล้องคอยเก็บภาพ snap sweet ของสองคนให้
ใช่ครับก็ถ่ายกลับมาได้รูปน่ารักน่ารักเยอะครับ
happy ไหมคะคุณพ่อคุณแม่
happy อยู่แล้วเพราะว่าผมลูกคนเดียวเขาไม่มีทางเลือกยังไงผมพาไปเขาต้องมีความสุข
ก็คือไปไหนเราไป
ใช่ใช่เขาได้ enjoy
อย่างตอนไปเนี่ยเขามีเร่งเราไหมแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีว่า
ไม่มีครับโอ้ผมชอบประเด็นในการที่ไปญี่ปุ่นก่อนแล้วกลับมาถามเรื่องนี้นะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคผมเข้าใจวันนี้เราตั้งใจคุยกันอยู่แล้ว
เปลี่ยนเลยเลย
เออ
ไม่มี
เออเออฮะ
ก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่ผมใช่ครับใช่
อืม
อยากที่ได้ชวนฟังไหมคะ
ไม่ได้ชวนครับก็ทริปครอบครัวใช่ครับ
อ่ะแล้วส่วนเราตัวเราคิดว่าแบบอยากจะเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีคุยกันไหม
เมื่อไหร่ก็ได้เลยครับจะสำหรับผมนะเมื่อไหร่ก็ได้เลยใช่ใช่ก็แล้วแต่พี่ฟางเขาแบบจะพร้อมจะอะไรก็แล้วแต่เขา
เออเออ แสดงว่าเคยคุยกันอยู่เป็นแบบทางที่แบบคุยกันบ้างแล้วนะ
มันพอคบกันมานานๆมันก็ต้องมี พูดกันบ้างแหละครับไอ้เรื่องประเภทนี้นะเพราะว่ามันคือ step ถัดไป
ครับ
นะครับแต่อันนี้ผมก็แล้วแต่ไม่ได้ไปเร่งรัดอะไรเขาครับ
แล้วเขามีบอกไหมว่าขอทำงานก่อนอีกกี่ปีหรืออะไรเงี้ยเขาแบบอยาก
ผมบอกแล้วแต่เลยก็คือว่าถ้าพร้อมแล้วบอกก็แล้วกัน
แปลว่า
หรือไม่ต้องก็ได้ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคบกันก็ดีอยู่แล้วครับ
เราพร้อมตลอดเวลาเพราะว่าถึงได้รอ
ใช่ถ้าเกิดเราไปดูบทสัมภาษณ์ต่างๆผมจะพูดคำว่าพร้อมตลอดเวลามานานมากซึ่งก็แล้วแต่เลยครับ
จริงๆความคืบหน้ามันไม่มีความคืบหน้าอะไรหรอก
นี่เป็นประโยชน์ที่ดีคือชื่อเพลงใหม่ของเกสโนวา แต่ความคืบหน้าที่ไม่มีความคืบหน้าอะไร มันก็ค่อยๆไปอย่างนี้ไงทุกวันนั่นแหละใช่ครับ
อย่างอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจในคนนี้จังเลยอยากแบบ
ผมว่ามันก็อย่างที่บอกนะครับมันมีทั้งดีไม่ดีอยู่แล้วในทุกๆคนนะแต่ว่าพอเราคบกันไปสักพักแล้วมันก็ประคับประคองกันไปได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันได้ ไม่ได้เรื่องไม่ได้แบบต้องปรับแต่งอะไรกันเยอะเนี่ยก็เลยคิดว่าโอเคประมาณนี้แหละ
อย่างหลายคนถ้า
ครับ
กลมกล่อม
แต่งงานกันก็อยากมีลูกเลยค่ะพี่ว่านไม่อยากมี
เอาเรื่องแต่งก่อนดีกว่า มันจะถึงเรื่องลูกเนี่ยมันจะอีกมิตินึงแล้วนะหรือจะมีลูกก่อนมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่
ถ้าอยากมีลูกก็ต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่อยาก
เราคิดว่ามีอยากมีไหมล่ะ
ก็อยากครับแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่เพราะว่ามันกระทำการคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องถามเพื่อนเราด้วยว่าเพื่อนคู่คิดเราว่าเอาไงใช่ไหมครับไม่ใช่ไปบุกบาปแล้วมันก็ไม่ได้
อ่า
ก็คือเหมือนว่าให้เขาเป็นคนตัดสินใจในหลายๆเรื่อง
ก็แล้วแต่ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องโอ้ตั้งครรภ์ต้องอะไรเรื่องของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้ววันนี้คู่เรามันลงตัวขนาดไหน
ก็ ดีเป็นปกตินะพี่เหมือนพวกผมก็ยังชอบนะเวลาต้องสัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็ผมก็พูดแบบเดิมทุกทีเลย แสดงว่าก็โอเคนี่หว่า
น้องจะเหมือนเดิม
โอเคมันไม่ต้องสวิงมากอ่ะ
แต่เหมือนพี่ว่านก็คือแบบดูหวานขึ้นดูแบบจากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยแบบลงคลิปลงอะไรหวานๆแต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบคลิปใน TikTok ให้เห็นบ่อยๆใช่ไหม
เหรอครับ
ใช่ ใช่
ใช่ปะวะ
ใช่สิ
เหรอ
เราหวานขึ้นเราแบบมี moment เราแบบ
อาจจะมีบ้างก็ถ้าเจอก็อาจจะมีบ้างใช่ครับใช่ครับ
พอถามบ่อยๆทางที่บ้านเองก็เหมือนกดดันน้องไหมเพราะว่าเราก็พร้อมตลอดเวลาเลยน้องคนเดียว
ไม่ครับก็ผมบอกว่าแล้วแต่ทางแล้วแต่พี่ฟังดีกว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ได้ พรุ่งนี้สมมติพร้อมพรุ่งนี้เอาไป อะไรเงี้ยก็แล้วแต่
มันเหมือนเราเป็นผู้ชายแล้วเราโยนให้เขาแบบเออฉันพร้อมแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่ได้โยนนี่คือสิทธิที่ผู้หญิงน่าจะอยากได้นะคือการได้รับการตัดสินใจเองอะว่าเราไม่ได้ไปเร่งรัดเขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ
ไม่หรือเขาอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยอยากให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เอออยากเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
คุณอาจจะไม่รู้ไงเขาอาจจะแบบว่าอยากให้เซอร์ไพรส์แต่คุณไม่รู้หรือเปล่า
ผมว่าระบบที่บ้านผมกับบ้านเขาอะใช้วิธีการเซอร์ไพรส์ไม่ได้คือต้องไปแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเขาทราบแจ้งพ่อแม่เราทราบ
อ๋อ เออ
ก่อนจะไปเซอร์ไพรส์เนี่ยผมว่าเละเทะแน่ เละเทะผมว่า แล้วสมมติเซอร์ไพรส์แล้วแม่งเจอเซอร์ไพรส์กว่า ยัง
เออ
ไม่อะไรผมอ่ะเละนะ
เคยคิดว่าจะไปคุยไหม
ผมว่ามันต้องคุยกันครับคุยกันปกติเลยคุยกันแบบพร้อมแล้วว่ะเอานะก็ไปคุยกับที่บ้านเอาระบบนี้ดีกว่า
เออแต่แค่ตอนนี้ยังไม่ได้คุย
เข้าตามตรอกดีกว่า
เอ
แต่แค่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยพี่
อ
ไอ้ที่ตอบไปตอนแรกไม่ได้ใช้เลย เขาบอกว่าแล้วแต่เขา
feedback เขาเป็นไงบ้าง
เขาก็ใกล้ๆเขาใกล้ๆเขามันก็คือแบบเพื่อนฝูงอะไรเขาก็ไปละ
ใกล้ๆอ่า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 
บางคนมีบุตรมีอะไรเขาก็เห็นแล้วว่าอ๋อมันไม่
ไม่ได้ยาก
ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือได้
นี่ไงคร
เขาก็อาจจะเกือบพร้อมได้เหมือนกัน
บรอบนี่เราก็แง้มเลยแบบเฮ้ยเนี้ยครบรอบนี้ก็เอาเลย
ถ้าไม่รอดผมโทษพวกพี่ทุกคนด้วยนะ หารเท่านะ หารเท่านะ โอ้โห
เออ
เดี๋ยวถึง
บิวบิว
วันเวลาแล้วผมแจ้งให้ทราบครับ
เออโอเค อ่ะ ได้